สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับภามเป็นเด็กผีประจำวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่นะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอไบรตันเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอแมนซิตี้และบอร์นมัธเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าซึ่งก่อนจะไปฟังทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว The Champions community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดณขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอไบรตันแข่งกันเวลาสามทุ่มนะวูล์ฟแฮมป์ตันปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางนะครับ แข่ง สามสิบห้า นัดมี สี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วนไบรตันอยู่ที่ สิบ นะครับ แข่ง สามสิบห้า นัดมี ห้าสิบสอง แต้ม ทั้งคู่ไม่ต้องมาเสี่ยงตกชั้นและไม่ได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปแล้วนะครับ ฟอร์มหลังครับ ห้า นัดล่าสุดเดี๋ยววูล์ฟแฮมป์ตันหลังชนะมา หก นัดรวดและเก็บได้ สิบแปด แต้มเต็ม ล่าสุดบุกไปแพ้แมนซิตี้มา หนึ่งศูนย์ ส่วนไบรตันครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ ไม่ดีไม่แย่ครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง นะครับ ฤดูกาลนี้เจอกันมานัดหนึ่งในบ้านของไบรตันเสมอกัน สองสอง นะ ต้องบอกว่าวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยวันที่เจอซิตี้ครับ ช่วงครึ่งแรกเล่นดีด้วย แล้วก็มาติอุคุนยาก็ยังเป็นนักเตะที่อันตรายนะครับ ผมมองว่าฟอร์มถึงจะแพ้มาในเกมล่าสุดนะ แม้ไบรตันเองจะมีโมเมนตัมที่ดีในการเสมอกับเซาท์เอนิวคาสเซิลแต่ผมเชื่อว่าวันนี้วูฟในบ้าน ฝากความหวังได้ครับ ผมมองว่าวูฟเนี่ยสามารถยันเสมอได้เป็นอย่างน้อย พูดง่ายๆคือไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยและคู่นี้นะ ด้วยความที่ไบรตันเองอ่ะพร้อมยิงพร้อมโดนในทุกนัดนะครับ คือ ห้า นัดของไบรตันยิงได้ทุกนัดและโดนทุกนัด ฉะนั้นคู่นี้มองเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันและมองไปทางสกอร์สูงครับ คู่ที่สองครับ แข่งกันเวลาสามทุ่มเหมือนกันนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปเยือนเซาแธมป์ตันเซาแธมป์ตันเนี่ยตกชั้นไปเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สามสิบห้า นัดพวกเขาเก็บได้แค่ สิบเอ็ด แต้มนะ ส่วนซิตี้นะครับปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง คือพูดพูดง่ายๆครับ ถ้าซิตี้ชนะวันนี้นะครับ ผมมองว่าแทบไม่ต้องสนใจเลยเรื่องว่าจะไปลุ้นอะไร top five อ่ะเพราะผมมองว่า ถ้าพวกเขามี หกสิบเจ็ด แต้มเนี่ยสองนัดสุดท้ายคอยแค่ สาม คะแนนจะ สอง นัดพอเลยครับ เพราะเดี๋ยวนิวคาสเซิลกับเชลซีก็ตัดกันเอง เดี๋ยวเชลซีกับฟอเรสต์ก็ตัดกันเอง ฉะนั้นวันนี้ซิตี้ชนะแล้วนัดสุดท้าย สอง นัดสุดท้ายขอแค่ สาม แต้มจบ คำถามคือวันนี้ซิตี้จะชนะไหม ด้วยความที่แฮนดิแคปค่อนข้างแรง วันนี้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์มีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วนะครับ จะ อ่าไม่ใช่กลับมามีรายชื่อแล้ว อยู่ที่ว่าเป๊ปจะให้เขาลงเป็นตัวจริงเลยไหม หรือจะให้ลงเป็นสำรอง มามุดเดบรอยโดกูพวกนี้พร้อมหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เซาแธมป์ตันเกมรับหลวยถ้วยมากและซิตี้ต่อให้มี เอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศรออยู่แต่มาอีกตั้งสิบอีกแข่งวันที่ สิบเจ็ด ฉะนั้นเนี่ย ได้พักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆอยู่แล้วเป๊ป กัวร์ดิโอล่าไม่จำเป็นต้องพักตัวครับ ฉะนั้นวันนี้ซิตี้จัดเต็มได้และผมเชื่อว่าซิตี้จะชนะเกิน สอง ประตูด้วยซ้ำนะครับ คู่นี้มองไปทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และคู่สุดท้ายครับ คู่ดึกนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าคู่นี้ลุ้นพื้นที่ได้อยู่นะบอร์นมัธปัจจุบันอยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะครับ แข่ง สามสิบห้า นัดมี ห้าสิบสาม คะแนน ส่วนแอสตันวิลล่าแข่ง สามสิบห้า นัดมี หกสิบ คะแนน คู่นี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า บอร์นมัธเนี่ยยังลุ้นได้แต่ลุ้นยากมากแต่วิลล่าอยู่ในจุดที่พวกเขาตามฟอเรสต์แค่หนึ่งแต้มและตามเชลซีและนิวคาสเซิลแค่สามแต้มฉะนั้น แอสตันวิลล่าครับอยู่ในจุดที่จำเป็นต้องมีแต้มอย่างน้อยหนึ่งหรือสามมากที่สุดสองนัดสุดท้ายของพวกเขาคือการไปเยือนสเปอร์เอ้ยคือการเปิดบ้านเจอสเปอร์และไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งซึ่งทั้งสองนัดนั้นน่ะผมมองว่าง่ายกว่านัดนี้เพราะว่าสเปอร์และแมนยูค่อนข้างจะปล่อยจอยในพรีเมียร์ลีกไปแล้ววันนี้วิลล่าจำเป็นต้องชนะนะครับ บอล บอร์นมัธเองฟอร์มไม่ได้แย่นะครับล่าสุดนี้ถึงขั้นบุกชนะอาร์เซนอลมา สองหนึ่ง ที่เอมิเรตส์สเตเดียมเลยนะและที่สำคัญครับบอร์นมัธในห้านัดล่าสุดก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับแบ่งเป็นชนะสองและเสมอสามโซมิล่าครับหลังจากที่แพ้ซิตี้ สองหนึ่ง และแพ้พาเลซไป สามศูนย์ นัดล่าสุดสามารถกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เอาชนะฟูแล่มได้ทีนี้บอกครับฟอร์มบอร์นมัธไม่เป็นรองแต่ผมมองว่า ในกรณีที่แบบมันจำเป็นต้องชนะอะไรเงี้ยแล้วโค้ชอย่างอูไนเอเมรี่มีประสบการณ์ในฟุตบอลแบบ ช่วงเวลาสำคัญอย่างนี้ผมเชื่อว่าต่อให้เป็นบ้านบอร์นมัธนะผมมองว่าวิลล่าจะมีแต้มอย่างน้อยหนึ่งคะแนนครับคู่นี้มองสองมุมเช่นกันครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นทีมที่เกมรุกดีเกมรับก็พร้อมโดนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคู่นี้มองไปทางวิลล่าและสกอร์สูงได้เลยครับสรุปสามคู่ครับคู่แรกนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอไบรท์ตันมองเจ้าบ้าน วูล์ฟแฮมป์ตันและสกอร์สูงคู่ที่สองมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและคู่ที่สาม แอสตัน วิลล่าแล้วก็สกอร์สูงครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ The Champions กันเยอะๆนะครับ